เกษตรกรรมพระราชทานการแหล่งน้ำ ทฤษฎีใหม่ทรงย้ำนำวิถี อาชีพอื่นยืนพอเพียงเลี้ยงชีวี ชนสุขีอยู่พอเพียงเคียงแผ่นดิน วโรกาสเฉลิมชนพระพรรษา ปวงประชาสุขใจไปทุกหน รวมใจพร้อมน้อมถวายชัยพระทรงพล ทั่วสกลแซ่ซ้องส่งพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทมหากรุ๊ปมีเดียจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอบคุณในหลวงที่พระราชทาน น้ำที่หลั่งไหลด้วยน้ำใจของพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย มีพระคุณอย่างสูง
ท่านมีน้ำใจต่อประชาชนทุกด้านผมบอกตรงแล้วผมว่าจะไปหาที่ไหน ไม่มีอีกแล้วในประเทศไทยอ่ะ แล้วทั่วโลกก็ไม่มีอ้าว หรือคุณว่าที่ไหนมีในหลวงอย่างเนี้ยไม่มีหรอกครับผมเชื่อได้ไม่มี
ทำไมคนที่ปลายน้ำถึงยิ้มได้ คนไทยมีความสุขได้ก็เพราะน้ำดี น้ำดีได้ก็เพราะการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการลุ่มน้ำในพื้นที่ของเรา กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อยากกรี๊ดกันกี่ครั้ง อยากมันกันกี่ตลบ อยากเบิ้ลกันกี่รอบ คุณหนืดแค่ไหนกับงานนี้ เทศกาลกรี๊ดมาราธอน กรี๊ดไม่อั้นกับสวนน้ำและสวนสนุก 4 ตุลาคม 2557 ถึง 11 มกราคม 2558 นี้ที่สวนสยาม
สนับสนุนโดย สกสค ชีวิตครูเราดูแล นำไปสู่ครอบครัวครูเราดูแล กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต โครงการคืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้น้ำทั่วประเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษา อุบลราชธานี
คุณผู้ชมครับโครงการช่างหัวมันอันเนื่องมาจากราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับโครงการนี้นะครับมีความเป็นมาที่สำคัญเป็นอย่างมากคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินแห่งนี้โดยครั้งแรกนะครับใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินจากชาวบ้านจำนวน120ไร่นะครับและในปีพุทธศักราช 2552 นะครับทรงซื้อเพิ่มอีก130ไร่นะครับรวมเป็นที่ดินทั้งหมด250ไร่นะครับ ที่บริเวณแห่งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เกษตรกรนั้นมีส่วนร่วมในการปลูกพืชท้องถิ่นนะครับที่เป็นของเกษตรกรที่ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ เป้าหมายต้องการให้เป็นศูนย์รวมพืชเศรษฐกิจของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี โดยเลือกพันธุ์พืชท้องถิ่นที่ดีที่สุดเข้ามาปลูก แล้วให้ภาครัฐและชาวบ้านร่วมกันดูแล เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดปัจจุบันมีการบริหารทรัพยากรแบบบูรณาการ ขณะเดียวกันก็พยายามเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส โดยจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน และที่สำคัญนะครับโครงการนี้ก็ยังถือว่าเป็นโครงการทฤษฎีใหม่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเพราะได้มีการนำกังหันลมนะครับที่มาใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้มากถึง50เมกะวัตต์ซึ่งสามารถที่จะใช้ไฟภายในโครงการรวมทั้งไฟที่เหลือจากการใช้ในโครงการนะครับก็ยังขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของแหล่งน้ำนะครับพระองค์ก็ทรง มีพระราชดำรินะครับให้พัฒนาแหล่งน้ำโดยเฉพาะที่ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำหนองเสือนะครับโดยขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับกำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็คงอีกไม่นานนะครับโครงการนี้ก็จะสำเร็จ
ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการช่างหัวมันนะครับ ก็ที่จริงแล้วเนี่ยก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่เข้ามาร่วมในการทำโครงการ พระราชดำริช่างหัวมันเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า ทุกส่วนราชการเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะ เรียกว่า ให้พี่น้องประชาชนเวลาเข้ามาในโครงการจะได้เห็น เรียกว่า พระราชดำริหรือว่าพระราชดำรัสของพระองค์ท่านที่ ให้ไว้เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าในส่วนของกรมทรัพยากรทำเรียกว่าสะพานนะครับเพื่อที่จะผ่านไปตาม อ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับ ไหลเลาะไปตามอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็จะมีการขุดลอก เอาน้ำจากห้วยเข้ามาเติมในอ่างห้วยเสือนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้มีปริมาณน้ำประมาณ 200,000 กว่าลูกบาศก์เมตรซึ่งก็จะใช้ ในเรื่องของการกิจกรรมต่างๆช่างวันได้อย่างพอเพียงนะครับ เราจะมีเรื่องของการทำ ทางที่เป็นทางเชื่อมระหว่าง น้ำต่างๆก็จะมีทางเดินนะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้เดิน ผ่านเห็นธรรมชาติที่เป็นเรื่องระบบนิเวศที่มีความสวยงามนะครับและขณะเดียวกันก็ทำเกาะ สามเกาะนะในเกาะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้เพื่อให้นกหรืออะไรต่างๆได้อยู่อาศัยนะครับก็ เรื่องของการเรียกว่าทำให้มัน ทุกมิติของเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เอาน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่อง ของเรื่องของ ระบบนิเวศด้วยครับ
ครับตอนนี้ความคืบหน้าของโครงการ
สำหรับในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยความคืบหน้าทั้งหมดก็ประมาณ 70% ละนะครับทั้งหมดจะต้องแล้วเสร็จภายใน 15 พฤศจิกายนนะ15 พฤศจิกายนนี้นะครับก็คงจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับก็มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆก็มาดูกันแต่หลักทั้งหมดเนี่ย15 พฤศจิกายนต้องเสร็จหมดครับ
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมอ่างเก็บน้ำหนองเสือนะครับก็ยังเอาน้ำจากตรงนี้ไปใช้ในโครงการช่างหัวมันนะครับโดยเฉพาะการไปรดน้ำ ภายในโครงการนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญของ เกษตรกรนะครับและเกษตรกรที่อยู่บริเวณรอบๆอำเภอท่ายางแห่งนี้นะครับก็ยังได้น้ำจาก อ่างเก็บน้ำหนองเสือนี้ไปปลูกพืชไปรดน้ำต้นไม้นะครับซึ่งทำให้เกษตรกรนั้นได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ คุณผู้ชมครับโครงการช่างหัวมันตามแนวพระราชดำรินะครับถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพื้นดินที่แห้งแล้งนั้นสามารถจะมาพัฒนาและเป็นแหล่งเพาะปลูกได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจของประชาชน ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับโครงการช่างหัวมันจะยังไม่แล้วเสร็จและอยู่ในระหว่างการปรับปรุงก่อสร้างนะครับแต่ก็จะเห็นความเขียวขจีของโครงการช่างหัวมันซึ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
ทำไมคนที่ปลายน้ำถึงยิ้มได้ คนไทยมีความสุขได้ก็เพราะน้ำดี น้ำดีได้ก็เพราะการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการลุ่มน้ำในพื้นที่ของเรา กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ขอเชิญร่วมกิจกรรมแรลลี่ท่องเที่ยวครอบครัวการกุศล ให้มากกว่ารับช่วยปรับสังคมครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2557 เส้นทางกรุงเทพวังน้ำเขียว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับลมหนาว พร้อมบริจาคสิ่งของให้กับโรงเรียนบ้านคลองทุเรียน ส่งใบสมัครมาได้ที่ 025381635 ตลอด 24 ชั่วโมง รับจำนวนจำกัดค่ะ สนับสนุนโดย สกสค ชีวิตครูเราดูแล นำไปสู่ครอบครัวครูเราดูแล กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต โครงการคืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้น้ำทั่วประเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษา อุบลราชธานี
มันงานครูนี่เราก็ต้องเป็นครู24 ชั่วโมง เราก็ทำตลอด24 ชั่วโมง แล้วก็เป็นงานสร้างคนสร้างชาติงาน ก็เครียด นะครับเครียดกับครูเครียดกับเด็กเครียดกับผู้ปกครอง แต่ว่าในการทำการเกษตรนั้นทำสวนนั้นเรามีความแต่ สบายใจ นะครับเราได้ออกกำลังกายทุกวัน หลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงนั้นก็เริ่มนำมาใช้ตั้งแต่อย่างที่รับราชการเป็นครูอยู่ นะครับ เพราะว่าจะมองเห็นว่าต้นไม้ที่เราปลูกนี้เริ่มตั้งแต่พระองค์ท่านมีพระราชดำรัสเรื่อง ไรนาสวนผสม จากตรงนั้นผมก็เริ่มปลูก ไรนาสวนผสมที่บ้านในพื้นที่2 ไร่นะครับพื้นที่2 ไร่ ก็ปลูกทุกอย่างปลูกทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกตามที่พระองค์ท่านได้พระราชดำรัสไว้ นะครับ ก็ถึงเวลานี้ก็10 กว่าปี20 ปีต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้น
ครูสมพงษ์ ถึงแม้วันนี้จะเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ก็ยังน้อมนำแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการดำเนินชีวิตทุกๆวันครูสมพงษ์จะเดินทางไปที่ไร่สับปะรด เพื่อไปดูถึงความเจริญงอกงาม สับปะรดภูเก็ตเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ต มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวที่แตกต่างจากสับปะรดในแหล่งอื่นๆ นั่นก็คือมีรสหวานกรอบกลิ่นหอม เนื้อมีสีเหลืองตลอดทั้งผล เยื่อใยน้อยแกนผล มีความกรอบสามารถรับประทานได้ จากคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ปัจจุบันนี้ได้มีการตั้งกลุ่มผู้ปลูกและตลาดสับปะรดภูเก็ตขึ้น มีนายมานะแซ่ลิ้มเป็นประธานกลุ่ม
ไร่หนึ่งก็ไปปลูกทดลองปลูกสับปะรดเพื่อศึกษาหาความรู้นะ แล้วก็ เริ่มปลูก1 ไร่1 ไร่ ก็ได้เก็บความรู้มาจากเพื่อนๆแล้วก็ เพื่อนบอกว่าเรามีกลุ่มสับปะรดเราจะตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ปลูกสับปะรดกันก็ไปช่วยกันหน่อย <coughs> ผมก็เข้าไปช่วย ก็เจตนาจริงๆในการปลูกสับปะรดเมื่อก่อนนั้น เขาไม่ค่อยบอกกันนะความรู้ที่ได้จากการปลูกประสบการณ์จากการปลูกเพราะว่าบางคนปลูกมา20 ปี ประสบการณ์ก็ผิดถูก ก็ปรับปรุงมาเรื่อยนะครับแล้วก็ สูตรใครสูตรมันเป็นความลับ ผมก็เข้าไปบอกว่าต่อไปนี้เราก็ต้องมาแชร์ความรู้กัน เราปิดบังกันไม่ได้แล้วเพราะว่าเราต้องพัฒนา
พอที่ทำเรื่องสับปะรดเนี่ยใช้ทุนจากที่ไหนมาทำครับ
ครับผมเคยกู้เงินของสกสคนี่ครับผมเป็นสมาชิก
ครับ
ครุสภาดูอยู่ด้วย
อือฮึ
ก็เป็นสมาชิกสกสค
ครับ
สวัสดิการและสวัสดิภาพครู
ครับ
นะครับพอกู้มาก็มีเงินส่วนหนึ่งมา เป็นทุนในการทำสวนสับปะรดด้วย
คือว่าเรามัน
ครับ
ปัญหาต่อเรากี่
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ชำระหนี้ไปหมดแล้ว
อ๋อทำยังไงถึงสามารถชำระหนี้ตรงนี้ได้
ไงใช่ใช่
ก็ สับปะรดนี่
อ๋อ
ปกติก็ประมาณไร่หนึ่ง
เนี่ยบาท 50 ไป
กำไรอยู่ที่
คือเราค่ายในกลุ่มนี้เราจะค่ายกันบาทนึงแต่ว่าถ้าเราค่ายก็ถือว่าอ้อน้อไหมเราจะค่ายบาทนึง
ไร่หนึ่ง 40,000 กับต่อไร่ประมาณ 40,000 กำไรสุทธินะครับ
อืม
เกินไป
ครับ
40,000เราก็มีกำไรส่วนนี้เพื่อไปชำระหนี้ที่กู้ยืมมาได้
อืม
ครับ
เราตอนนี้ก็คือรายได้ที่เกิดขึ้นเราก็สามารถที่เก็บเป็นเงินออมไว้ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ รายได้ที่เกิดขึ้นก็เป็นเงินออม
อือฮึ ในฐานะที่อาจารย์อยู่ใน แวดวงการศึกษาเป็นครูมาเนี่ยอยากจะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะทำอาชีพเสริมหรืออยากจะมีรายได้จากตรงจุดนี้เพิ่มเติมนี่ยังไงบ้าง
ครับคือเวลาเรามีเวลาว่างหรือว่าเกษียณมาแล้ว
ครับ
ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆมันก็เหงานะ
อืม
มันก็เหงา
ครับ
เราก็ หาทางที่จะไปทำงานโดยเฉพาะงานการเกษตรนี่
อืม
มาเราปลูกวันนี้พรุ่งนี้มันก็เห็นความเจริญเติบโตแล้วมันก็เจริญเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
ดูแล้วมันสบายใจ
อืม
พอเราเข้าสวนแล้วมันสบายใจ มันผิดกันกับรับราชการผิดกันตอนที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนหรือเป็นครูนี่มันเครียด
ครับ
เครียดอยู่กับครูเครียดอยู่กับเด็ก
อา
แต่ว่ามาอยู่กับต้นไม้มันไม่เครียดอะไร
<laughs>
เพราะว่ามันเห็นความเจริญเติบโต
ครับ
แล้วก็มันสวยงาม
อืม
พอเห็นลูกแล้วก็มันเห็นเงินแล้ว
ครับอ๋อ
พอเห็นลูกเห็นเงินแล้ว
อืม
เห็นรายได้แล้ว
ครับ
ครับยิ่งก็มีความสบายใจ
อืม
เพราะว่าสำคัญเราสำคัญที่ใจไง
ครับ
ถ้าใจสบายร่างกายมันก็สบายไปด้วย
อืมมีแนว คิด หลักปรัชญาในการ ดำเนินธุรกิจในการใช้ชีวิต ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วผมตอนนี้นะผมไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าอยู่กับสวน อยู่กับสวนผมก็ มีแต่น้ำ2 ขวด
อืม <chuckles>
เป็นน้ำที่เอาไปจากบ้านไม่ต้องซื้อ
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีอะไรนอกจากค่าน้ำมัน
อืม
ค่าน้ำมันรถที่ไปนะครับ ถ้าทำสวนที่บ้านก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะครับบางวันก็ใช้ไม่ถึง10 บาท
<chuckles>
ใช้ไม่ถึง10 บาท
อ๋อนี่ใช้แบบพอเพียง <chuckles> ใช้แบบ
ครับครับ
ใช้อยู่ได้
แต่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อืมครับ
ใช่ไหมเพื่อความแข็งแรง
ครับ อ๋อวิสาหกิจชุมชนนะครับเพื่อความสำเร็จอือฮึ
ครับ เพื่อ
เพื่อความแข็งแรงของสมาชิกใช่ไหมครับครับ
ครับ เพื่อความแข็งแรงของสมาชิกมีอำนาจต่อรองการซื้อขาย
อืม
กับ พ่อค้า
ครับ
แล้วอีกอย่างเรา จะจัดแบบชนิดที่ว่า แผนกขาย
ครับ
ไอ้ฝ่ายผลิตก็ผลิตไปไอ้ฝ่ายขายก็มาเอาไปขายคือเราจะทำแบบ
ครับ อ๋อครับ อ๋อเป็นครบวงจรในกลุ่มของคุณ
ครับ ครับ คนที่ขายแบบว่าเดี๋ยวเรามันคือที่ขายของเรามันจะว่า มันไม่มั่นคงเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเราพูดเพราะว่าที่ภูเก็ต
มันแพง
มันหายาก
คือมีหนี้นี่เราเป็นทุกข์อยู่ว่า สิ้นเดือนเราต้องไปจ่ายหนี้จ่ายชำระหนี้นะ แล้วก็หนี้ทุกอย่างมันก็มีดอกเบี้ยอยู่ นะครับดอกเบี้ยนั้นเราก็ต้องจ่ายแต่ว่าพอไม่มีหนี้แล้วเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์แล้ว นะครับ มีหนี้นี่เป็นทุกข์ที่สุดในโลก นะครับพอไม่มีหนี้เราก็สบายใจ นะครับ
พอมีหลักและปรัชญาในการทำงานยังไง ใช้ชีวิตในการทำงาน
คือหลักก็ใช้หลักของพระองค์ท่านนะครับว่าเราใช้เศรษฐกิจพอเพียง คือใช้เท่าที่มี นะครับใช้เท่าที่มีแล้วก็หลังเกษียณแล้วเราจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะใช้มากนะ วันวันหนึ่งเราก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย มีแต่ค่าน้ำมัน นะครับที่จะต้อง ขับรถไปสวน
ไม่ต้องไปจะทำไอ้วิดีโอไม่อยู่ละมาทางนี้ก็ทำมา
ทำแบบง่ายๆนะ
ครับ
ทำเลยยูทูบ
โอ้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราทำไมก็ต้อง
น้ำเยอะนี่
โอ้น้ำฉ่ำเลยครับโอ้
เราต้องหลายๆ
ไอ้ผมกดมันแรงด้วย
เอาพอลองก่อนนะครับลองก่อน
เอาลองชิมดู
ลองชิมดู
โอ้โหจับเลยวะ
พอลองดูกัน
โอ้ยหนำมาเว้ย
<laughs>
มันตกพอดี
เปรี้ยวไหมกรอบ
ลองฉ่ำเลย
เปรี้ยวไหม
อืม
หวานกรอบหอมอร่อย
ดูอร่อย
อืม
อร่อยมาก
หวานกรอบ
อืม
อร่อยอร่อย หวานจริงๆครับ
อืม
อือหือ ชิ้นเดียวพอต้องขอ2 ชิ้นแล้ว <laughs> หวานจริงๆครับ
เอาเลยเอาเลยดู อืม
สับปะรดภูเก็ตเป็นพืชของดีเมืองภูเก็ต ที่ควบคู่กับการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางธรรมชาติ และผสมผสานภูมิปัญญาที่สืบทอดมานาน และเป็นที่น่ายินดี ที่สับปะรดภูเก็ตได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ทำให้ได้รับการคุ้มครองทางทรัพย์สิน และภูมิปัญญาของเกษตรกรในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบทางการแข่งขันทางการค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปีพุทธศักราช 2558 จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มตัว จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดภูเก็ต และผู้ประกอบการสับปะรดภูเก็ตเป็นอย่างมากครับ